แต่ตรงกลางมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะพี่
ครับ
พอไปถึงตรงกลางพอเลยไปหน่อยอ่ะถนนมันยังเป็นร่อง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 ไป
ครับผม ก็วันนี้มีพี่นุมามีหมอมีพี่หนุ่ม
ไม่ไปแล้วมันมีพวกเศษเหล็กเศษอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามันทิ่มล้อไงพี่
ครับก็ให้ดูสภาพบรรยากาศไปได้ครับไปได้อยู่ครับ ไปได้หมอไปได้ก็คือปั่นไปได้ครับ
ไปได้แต่ไปไปได้แต่แบบได้ได้ระยะหนึ่งอ่ะพี่ได้แค่แค่กลางสะพานอ่ะ
ก็วันนี้ปั่น พวกผมก็วิ่งกันมา
เพราะถ้าเลยไปฝั่งนู้นมันจะมีพวกเศษวัสดุเศษเหล็กเศษอะไรอยู่
กับพี่หนุ่มแต่ว่า หมอหมอกับพี่นุมาเอาเอาเปรียบ เพราะว่าปั่นจักรยานกันมา เอาเปรียบผม <laughs> ปั่นจักรยานกันมาเนี่ยเอาเปรียบผม <laughs> ไม่ไหว
เนี่ยน้องมินมาแล้วเนี่ย
โอเค อืมโอเค ครับโน่นส่วนนู้นน้องมิ้นวิ่งมาแล้วเอ
นี่ไงนะ
<laughs> น้องมิ้นวิ่งมาแล้ว เห็นไกลๆเห็นไหมครับโน่นเอ <laughs> เอามาแล้วโอเคหมอ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ก็ไปกลับหมู่บ้านก็ประมาณถ้าเกือบยี่สิบโล
โอ้ยเราไปเราไปกินข้าวเสร็จพวกนี้ยังไม่ถึงไหนเลยนะ
เออใช่อาบน้ำเสร็จกินข้าวเสร็จ
โอเคครับเตยอินชลันพาวิ่งชม น้องมิ้น น้องมิ้นมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่รอกันเลย
เออน้องมิ้นหวัดดีหน่อยเร็ว ฮัลโหล
นึกว่าไม่มาก็
โอเคแค่นี้กันตื่นสายน้องมิ้นเรา
ไม่เจอเลยไม่เจอเลย
เออ